อูอูรู้วิธีไอ้ทำความสะอาดพื้นป่าวะ
ต้องไปดูใน Google นะพี่ ให้ผมดูให้ไหม
อ่ะฝากหน่อยแล้วกันเพราะว่าไอ้ต้องมันอยากมันอยากถูพื้นอ่ะ
คือด้วยมือเรา คือด้วยมือหลัก
อุ้ย how to use generator ว่ะ หยิบมาก่อนแล้วกัน พี่ต้อง มีไม้ม็อบแล้วก็ผงผงฟอกขาว
Or right click on the floor, the Clean Blood
พอพี่
อืม
option
คลิกขวามันถึงจะมีบอกว่า
อืม
should appear. A square will pop up,
เช็ดเลือด
โอเค งั้นพี่ทำผิดวิธีแล้วต้อง
telling you which tiles can be cleaned depending on the color.
<laughs> ผมก็ว่า
อย่าบอกนะพี่แดก
Right click on your character.
อุ้ยพี่เก่งข้างบน
พี่แดกผงฟอกขาวไปอ่ะ
ไอ้
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เผลอกดเทลงพื้นก่อน
มันผีจะเห็นกูหรือเปล่า ไม่รู้กูเดินไปละพวกเราจะตายทุกคน
เชียร์ดู เชียร์ดูห้องอย่าง
คิดว่าคิดว่าเคลียร์แล้ว
ไหนลองนี้อาวุธใหม่
เชียร์ห้องข้างบนโคตรมืด
อุ้ยเอาว่ะ
ก่อนอื่นพี่ ฉี่ก่อน
ของดีจริงด้วย เสียมพรวนดิน นี่อ่ะ อืม อืม อุ้ยของโคตรดี
มันไม่เปิดไฟหรอปะเดี๋ยวเอาไม้ไปดูเจ็บไปตู้
มานี่ มานี่ นี่แหละ headshot
อูมาถึงยังน้อง
ยังพี่ผมไม่รู้ผมอยู่ไหน ผมกำลังพยายามอยู่ ผีเยอะมาก ผมไม่รู้ผมจะไปถึงหรือเปล่า มันน่ากลัวไปหมดเลย
ไอ้ชอบมันไอ้ไอ้อู่มันชอบความ realistic อะ
หมายถึงยังไงนะ ทำไมผีมันไม่ค่อยเห็นเราเลยวะ
เราไปดินเนอร์ข้างบนดีกว่าพี่เก่ง
มันมืดอยู่พี่จัดของก่อนต้อง
ไม่ อันนี้จริงจังนะแบบผีเหมือนไม่เห็นกูเลย ถ้ากูไม่เดินเข้าไปใกล้ๆมันอะ อันนี้คือปรับมันโง่มากเลยเหรอ
ไม่
ไม่
ยังปรับไว้ให้โง่
ไม่ได้ปรับโง่แค่ลดจำนวนอย่างเดียวมันโง่ของมันเองเข้าใจไหม
โอเคพี่ ผมได้อาวุธมีลีที่โคตร โอ พี มา
พั่ว
ไม่ มันเป็นไอที่แทงหญ้า กูไม่รู้มันเรียกว่าอะไรวะ มืดตึ๊บเลยตรงนี้ มองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ไม่ควรเดินในป่านะเนี่ย มันมืดเกินไปวะ มองไม่เห็นอะไรเลย ตอนกลางคืนด้วย จะโดนแดกตอนไหนก็ไม่รู้ เดินตามทางดีกว่า มา ไอผีร้าย อิช อิช
ไอ้ต้องกระป๋องดีบุกอย่าอย่าไปทิ้งนะกระป๋องเวลาเราเปิดกินข้าวอ่ะ
อิช อ่ะ
อ๋อ
อิช easy มีหมาป่าด้วยเหรอเนี่ย ไม่นะ ฉันจะเป็นอาหารหมาป่าใช่ไหม โอเคน่าจะมาถึงแล้ว
พี่พี่อยู่ข้างบนเหรอ
อ่า
กำลังเดินขึ้นไป
ผู้ติดเชื้ออีกแล้ว
พี่อยู่ห้องไหนเนี่ยไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องไหนวะ
อ๋อพี่เจอแล้วต้อง
นี่หรือเปล่าเอ้ย
มันโดดได้ปะ
ผู้รอดชีวิต เฮ้ย นายตรงนั้นน่ะ
มันกดลงยังไงอะ
นายตรงนั้นน่ะ ฮัลโหล ได้ยินฉันไหม แม่งกู
พี่ต้องนะเว้ย
จริงจังอยู่คนเดียวกับการเอาชีวิตรอด สวัสดีครับ
ปิดทีวีก่อนเลย
สวัสดีครับมีใครอยู่ไหมครับ
เก่งมันเล่นตัวกูได้ปะ
ว่าไงพี่เก่ง ผมเอาของใส่มานี่นะ พี่ก็จัดการทั้งหมด เต็ <laughs> มที่แล้วพี่ ใครมีใครมีไอ้นี่มั่งไอ้เลื่อยมืออ่ะมีปะ
กูเหลือจะเชื่อ เรื่อยมือไม่เห็นนะมีขวานเห็นแต่
มันมีอยู่ในตามเชลฟ์นี่
หาเลื่อยมือหน่อยดิช่วยกันหาเลื่อยมือหน่อยถ้าไม่มีมันเลื่อยไม้ไม่ได้อ่ะ
ขวาน ไม่เห็นนะ
มีกล่องไอ้นี่ปะ
ในนี้กูยังไม่เห็นเลย
เหมือนกูเห็นกล่องไอ้นี่อะกล่องแดงๆอะมันมีเลื่อยมือ
ต้องใช้เลื่อยมือกับตะปูอ่ะ
โอ้โห ที่พูดมาสองอย่างกูยังไม่เห็นสักอย่างในเนี้ย
นั้นต้องไปที่หมู่บ้านตรงนี้ก่อนหมู่บ้านข้างบนเนี่ยไปหากัน ใครจะไปกับกูบ้าง เยี่ยมขอบคุณมากไอ้ วิ่งไปหาก็ได้วะ
หาอยู่เหมือนกัน
โหคือตรงนี้แม่งเกิดสงครามอะไรขึ้นวะเนี่ย
น่าจะข้างบนมั้งไม่เดี๋ยวขึ้นไปดูเลย
เละเทะกันไปหมดเลย
ข้างบนเหรอ
เอายังมีซอมบี้อยู่เลยนี่หว่า
อ๋อเจอแล้ว
อิช
โอ้ยกูเหลือเชื่อ
easy
หายไม่ได้อีก
ยี่สิบสองที
อ่านหนังสือแล้วได้
อ๋อ มันจะเร่ง skill ขึ้น Block of Nail
เจอแล้วโถพี่เก่งมันอยู่นี่ เอาอีกหนึ่งไอ้อูกลับมากูเจอทั้งเลื่อยทั้งตะปูแล้ว
อะไร
โอเค
กูเจอถังแล้วน้ำยาฟอกขาวด้วย
แล้ว อ่ะมีไหมม็อบไหม
มีหมดอะตอนเนี้ย
กูมีอันนี้ละ กูมีไอ้ ที่อันนี้ละผงฟอกขาวละ
กูก็มีเหมือนกัน
มีใช่ไหม เดี๋ยวกูเคลียร์พวก
ทำยังไง
อะไรอะพรีเมียมเลยวะ มีวอกกี้ทอกกี้แบบพรีเมียมด้วยวะแม่งโคตรน่ากลัวเลยรั้วตรงเนี้ย
เฮ้ยเราย้าย อุ้ยศพเริ่มเน่าแล้วว่ะ
ใช่
แมลงวันเริ่มมาแล้ว
ก็ถ้ามันกองเยอะเกินไปอยู่ใกล้ๆระวังเป็นหวัดนะ
ไปเช็คอยู่ไหนวะ
ถอยดิถอยดิไม่ช่วยงานแล้วไปไกลดิ
นี่ไงช่วยอยู่เนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวก็ยิงเขาเลย
ไหนต้องขอเลื่อยมือหน่อยดิ
เฮีย
อยู่ใน
มันเถื่อนจังวะที่เนี้ย
เดินเข้าไป
ผีแม่งเป็นหมื่นไม่
แป๊บนึง
เดิน
ช่วยเลย
นะแป๊บนึงนะกู
ไปทางนู้น
โอ้ยเหี้ยผีเยอะสัส
เอาของพี่เก่งไอ้ตู้แดงนี่ใช่ไหมไอ้ที่ผมให้เอาของมายัดเนี่ย
เออใช่
ได้เลย
ที่ผมให้เอาของมายัดคือ
ที่พี่ให้เอาของมายัด
เริ่มเบื่ออะไรวะกูก็ถูพื้นอยู่มึงจะมาเบื่ออะไรฮะ
เบื่อไงมึงก็หาอะไรที่มันแบบ
มึงต้องหากิจกรรมไม่ตรงทำเลย
ใช่
นี่ไงถูพื้น
ไหนต้องอยู่ในห้องไหนห้องเนี้ยเหรอ
ต้องขยันตัดเล็บ
ไม่ใช่ตรงไปทางนู้นทางเดิน
ตรงไปทางเดิน
เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลย
เลี้ยวซ้าย
ซ้าย
แล้วไงต่อ
ก็อยู่ในตู้
ตู้ไหนวะ
ควรเวลาทำงานนะเนี่ยเดี๋ยวห้าโมงกูไม่ได้ถูพื้นต่อ
ไหนมึงไปหาก่อนเดี๋ยวห้าโมงเดี๋ยวกูจะทิ่มมึงด้วยเอ้าเป็นไรอ่ะ
อ๋อ ไม่ต้องทีมไม่ต้องทีมกูวิ่งชนประตู
<laughs>
แล้วต้องมันมึงเอาซุ่มซ่ามมาปะเนี่ย
เนี่ย เนี่ยเหรอ
นั่นไงอยู่ในนั้นอะ
เออมึงเอาซุ่มซ่ามมาหรือเปล่าเฮ้ยเนี่ยแหละ
ไม่เอามากูวิ่งชนแบบกูไม่เบรกสองรอบแล้วกูลืม
นี่ไง ได้เวลา ทำความสะอาดไปไอ้แม่บ้าน
ดูไหมเลือดซอมบี้มันเป็นแหล่งกำเนิดเชื้อโรค
ใช่แล้ว
เช็ดซะบ้าง
จริงๆไกลขนาดนี้ไม่ต้องไม่ต้องก็ได้นะพี่เก่งต้องหยิบมาก็ได้มั้ง
ไม่ต้องยิ่ง ฆ่าอย่างเดียวไม่เช็ด
และไม่ใช้เหรอ
ศพผีอะ เนี่ย
แล้วก็เผา
สดสดไปทำไม
แล้ว เอาไปทำผ้าเหรอพี่
ไม่ไม่ ใช่ใช่เอาไปทำเศษผ้าไว้อะไม่งั้นมันมันจะไม่มีผีไง
แล้วบน
ก็ได้นะ
พี่ต้อง
ผนัง บน
พี่ต้องล้างให้หมดอะ
บนผนังกูจะเช็ดยังไงเนี่ย
เฮ้ย
โอ้
ก็ดีนะ
มึง
มึงอีกแล้วเหรอต้องกูไม่เห็นล้มเลยนะเนี่ยกูก็วิ่งผ่านได้นะว่ามึงเอาซุ่มซ่าม
ต้องแม่ง ไอ้เหี้ย
กูวิ่ง
มา
กูวิ่งชน
ไอ้ต้องแม่งขายขำสัตว์อ่ะ
เนี่ยกูประตูกูก็วิ่งถูถูเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ
ดูตรงไหนวะกูว่ากูมี stat อะไรบ้าง
มึงกดไปที่หัวใจแล้วก็กดดูข้อมูลอะพวกสัญลักษณ์มันจะบอก
อ้อมอู
มีไหมซุ่มซ่าม
ผิวบางหัวขโมยว่องไวมีแค่นั้นไม่มีซ้ำซาก
มีอะไรบ้าง
มีผิวบางหัวขโมยว่องไวแค่นั้นเลย
แค่นั้นเลยเหรอ
เออ
นี่ใครหยิบมาเนี่ยพี่เก่งหยิบมาใช่ไหม
ไม่มีไม่จำ จำได้ว่าไม่ได้
ใช่
นี่แหละคนที่ทำตัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม ตอนนี้ตัวกูอย่างหนัก
โอ้
มึงอีกแล้วเนี่ยต้องมึงล้มคนเดียวเลยเนี่ยไม่เห็นคนอื่นเขาล้มกับมึงเลยนะ
ไอ้เหี้ยต้องมันขายขำเนี่ย
เออกระดูกแตก
ต้องมันลม
ด้ามกูเนี่ยควรแตกไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไร
มันวิ่งเร็วเกินเปล่า
ฝืน ฝืนทำงาน
เราไม่ได้มี step
ใช่
มา
วิ่งเร็ว
กูกดกูกดวิ่งเต็ม speed
กดวิ่งแล้วกด alternate ใช่ปะ
เออเพราะเราไม่มีวิ่ง
เออกูกดอันนี้ มันอะไร
คือพี่ก็กดนะเว้ยแต่พี่ก็ไม่เคยชนอย่างนั้นเลยอะ
เหรอ
ผมก็ไม่เคยพี่
ไอ้เหี้ยชมแล้วหน้าทิ่มกับพื้น <chuckles>
รั่ว เอ้ยทำไมถูพื้นไม่ได้แล้วล่ะ ยังไม่ทันสะอาดเลยบ้าน ตั้งค่า
เอออูอูอู
ได้พี่
อูสามารถบิว ปิดตรงนี้แบบเป็นทางอูอยู่ไหนวะ
ผมกำลัง barricade อยู่พี่
โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยววิ่งกลับมาแล้วเดี๋ยวพี่บอก
เรียบร้อย barricade เสร็จแล้วไหนใครมีอะไรให้ช่วย
เนี่ยสมมติเนี่ยอูสามารถแบบสร้างกำแพงจากเนี่ยตรงตรงนี้ก็ได้เนี่ยแล้วลากยาวมานี่เลยได้ไหมปิดแบบเป็นปิดตายไปเลยอะ
ปิดเป็นอีกประตูนึงเหรอ
ใช่
ไม่ได้พี่เพราะว่าผมไม่มี skill
อ๋อต้องมี skill เหรอ
ใช่แล้วแต่ผมยังไม่มี เสียใจด้วยนะ
ถ้าสตูถั่วเลน ถั่วเลนทีรอบอะไรวะเนี่ยถั่วเลนทีรอบกรอบ มันวงเล็บว่าสดดิบอะเรากินได้ปะ
ดิบยังไม่กินไม่ได้แต่ถ้าสดอะกินได้
ก็มันเขียนสดมันเขียนวงเล็บสดดิบ
คือของมันยังสดใหม่ยังไม่เสียแต่ว่ามันยังดิบอยู่ไงต้อง
ก็มันมีดิบไง
อ๋อ
เราจะไปสถานีตำรวจกันไหมอยู่ข้างบนแล้วมั้ง
อ๋อ
ไปแล้ว
หมดแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ที่
อ๋อพี่เก่งมาจากข้างบนนั่นเหรอ
เออ
ได้
วางแล้วอ่ะเชิญเด็กกันได้แล้ว เอ้าขนาดนี้มึงไปอาบน้ำในห้องน้ำเถอะไอ้เหี้ย
แป๊บหนึ่ง <laughs>
พี่ซื้อของมาหมดแล้วสถานีตำรวจ
กำลังซักผ้าอยู่ อันนี้เมนูอะไรเนี่ย
ซุปถั่วอะไรก็ไม่รู้เอาหม้อมาคืนด้วยนะ
ได้โอ้โห
เนี่ยเชฟ
ไม่ได้ทำกับข้าว
แม่งยกหม้อกินเลยไม่ร้อนแล้ววะ โอเคอะวางไว้ใช่ไหมกด
ไม่เอา
place ใช่ปะ place บนโต๊ะนะ
เอาวางไว้บนโต๊ะอะ
อ้าวอยู่ไหน <laughs> อยู่ลากโต๊ะ ต้องจัดการแล้วเดี๋ยวกูจะไปผจญภัย
เก่งขึ้นมากินนะผมจะเอาหม้อใช้ต่อ
พี่ต้องการ need some help อ่ะ
เป็นไรพี่เก่ง
อะไร
ผีโคตรพ่อโคตรแม่เยอะเลย
จริงปะเนี่ย
อยู่ข้างสถานีตำรวจอะเดินมาหาหน่อยเดี๋ยว
งั้นเอาเป็นว่าผมกินก่อนแล้วกันนะไอ้ซุปถั่วเนี่ย
ได้เลยครับเบบี
เก่งอยากกินแล้วบอก บอกเมนูมาดิ
ตอนนี้ ตอนนี้พี่อยากกินลูกปืนอะ
จัดให้พี่เก่งสักตู้มเลยพี่ต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวผมต้มให้แดกแป๊บนึงนะ
กินแค่นิดเดียวไม่อิ่มนะเนี่ย
เฮ้ย
ไออูอูมามาเร็ว
ผมสามารถ เอ เอฟ เคได้ปะ
มาแล้วพี่
มันจะเป็นอะไรปะ
ไม่เป็นไม่เป็น
อูอูกูต้องมาเร็วมาช่วยฟาร์มหน่อย
ปวดขี้ ผมปวดขี้
แต่มึงเข้าไปดีๆแล้วกันนะ
เอ๊ะ
ไหนพี่เก่งอยู่ไหนอะ
โดดข้ามรั้วมา
เอาที่ลืมหยิบของไม่พี่ผมอยู่หน้าสถานีแล้วเนี่ย
อ๋อเดินเดินขึ้นเดินขึ้น
เดี๋ยวผมมาผมนั่งอยู่ข้างบน
อ๋อพัดกับไอ้พวกนี้อยู่เหรอ
ใช่พี่ ผมอยากได้คอมแบทจัง อุ้ย
ฟาดไม่โดนนี่ไงวะ
มีอะไรให้บ้าง ใส่ก่อน อ่ะ
ในนี้มันไม่เหลืออะไรแล้วอูจะเข้าไปทำไม
โดดมา เปล่าพี่ก็ไม่ไม่เหลืออะไรแล้วก็ไม่ไม่ต้องเข้ามาแล้วเลย
งั้นก็มานี่มานี่ไอ้พี่ขอความช่วยเหลือตรงนี้ไป
ได้ไป
เฮ้ยตัวพี่เหนื่อยว่ะ
ข้างในเยอะมากเลยพี่
ใช่แล้วพี่เป็นคนรอด เลย
เดี๋ยวมันจะมากระทืบเรา
เนี่ยข้างบนเนี้ยโอ้โหทำไงดี
ไหนพี่ โอ้ทำไมมันมาเยอะจัง
โอ้โหครับ
เราล่อ
อ๋อน่าจะเป็นไอ้หนึ่งลากมา
ลากมอนลากมอน มา ตายยากจังวะ
อาวุธอูดีเหมือนกันนะเนี่ย
ดีพี่ อันนี้คือตายใช่ไหม
ใช่
พี่เก่งระวังพี่ โอ้พี่ดูขวามือดิดิ
ใช่ใช่ใช่นั่นแหละไอ้
เป็นล้านเลยแล้วเราเคลียร์ตัวใกล้นี่ก่อน
โอเคขวามือมันทยอยเดินมาทีละหนึ่งตัวแล้ว นี่แหละพี่ว่าจะเข้าไปฟาร์มในตึกฟ้าเนี่ย
ตัวเดียว ประหยัด เฮ้ยพี่ดูดิบุรุษเสื้อขาวพี่เขาเป็นบุรุษไปรษณีย์หรือเปล่าเนี่ย
เอามันเอามันเอามัน
เขาเดินแบบตึงตึง
เฮ้ยนี่มันจอห์นวิกนี่ถ้าเปลี่ยนเป็นเสื้อดำ โอ้โห
นี่แหละ เฮ้ยพี่อู้แม่งมาเป็นล้านเลยพี่เก่ง ว่าพี่เก่งเปิดตีหมู่เหรอ โอ้ยอาวุธนี้แม่งโคตรดีอ่ะ ดีดีดี
สีรองเท้าหมอนี่สวยดีว่ะ ใส่แล้วกันนะ
<laughs> ขโมยแม้แต่รองเท้าผี เรียบร้อยพี่
โอ้สีสวยก็จริงแต่ว่ารองเท้าพี่มันเป็นรองเท้าอันนี้เดี๋ยวดิ
แต่เอ๊ะอุ้ยอุ้ย พี่เก่งมีกระโปรงชมพูด้วยนะ เห็นไหมไอคนเนี้ยไอคนข้างหน้าเนี่ย
มันกระโปรงยาวพี่ไม่ชอบครับ
รถขี่ได้ไหมคันนี้
เข้าไปดูเลยน้อง
เรามีน้ำมันไหม
แต่เหมือนพี่เห็นถังน้ำมันอยู่นะหนึ่ง
เออเหมือนผมก็เห็นพี่เก่งแต่ว่ามันเอ้ยค้างอะแต่ว่ามันมีน้ำมันอยู่ข้างในหรือ
ยังยัง ไม่มีกุญแจว่ะมีแต่แมป เอาแมปออกมาก่อนแล้วกัน ไอซอมบี้พังกระจกนี่แม่งโคตรนานเลยพี่ผมไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่มันจะพังออกมา
อืม
อันนี้คือ Court of Justice เอานี่มันศาลพี่
มันหรอ
เรามาหาอะไรในศาลนะพี่
หา ธูปเทียนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
หาพวงมาลัยไม่คนละศาลพี่ อันนั้นมันศาลไคฟง เราไปที่อื่นไหมหาของกินดีวะ
ไป เดินขึ้นไปข้างบนนี้จะมีอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงร้านอะไรวะเนี่ยร้านร้านอะไรสักอย่างวะพี่
จริง
เอาโอเคโอเคพี่ตีไปพี่ตีไป มาพี่มาช่วยละ พี่เก่งน่าจะเปิดแบบตีหมู่นะอันเนี้ย ไปหาหมดไอพวกผีร้าย
ไม่มีใครพกไฟแช็กเลยไงวะ
นั่นสิ มีคนล้นเลยนะพี่เก่งเอาไหมไปทาเต่า
<chuckles> ไม่เอาอะ
เผื่อแบบอนาคตมันจะอัปเดตระบบกลิ่นไหมพี่
เออจริงมันน่าจะ
เอ้ยเหมือนผมจำได้อันเนี้ยน่าจะเป็นร้านคาเฟ่นะ
มันน่าจะมี นั่นสัตว์ไอ้หมอนี่ก่อน
มันจะมีพวก เค้กอะไรพวกนี้อยู่ อาวุธใกล้พังแล้วอะแล้วอันนี้อาวุธของดีซะด้วย ดูดิโหของไม่โคตรดี พี่เก่งเชฟมาต้อนรับเราแล้วพี่ดูดิหน้าร้านอ่ะ
เล่นมัน
เฮ้ยพี่เก่งกางเกงในลายเสือดาวพี่
กางเกง
<laughs> เอามาเร็ว
เฮ้ยมีทั้งเซตเลยใส่เลยแล้วกัน
มันแทงทะลุได้เหรอวะ
ตัวคนอยู่ตรงนี้
แทงแล้ว แล้ว อย่าบอกนะ What the fuck ผมพังกระจกไปแต่ผีมันเลือกที่จะเดินไปบานข้างๆที่ยังไม่แตกหรอพี่เก่ง ผมรอมันออกมาแล้วกันนะ
มันฉลาดไง <chuckles>
ฉลาดเกินไปเนี่ย มันไม่ยอมโดนบาดเลย
มีใครเก็บข้าวมา
หิวหิวต้องทำแล้วเอามาส่งเลยหิวน้ำด้วยเอามาน้ำมาด้วย
ต้องส่งเรือ
มีแมปอยู่ด้วยพี่เก่งดูแมปเร็ว
ต้องเป็นอะไรอะเดลิเวอรี่ป่ะ
เฮ้ยมันมีอะไรเขียนด้วยอะเราเห็นพวกมันอยู่รอบบริเวณเต็มไปหมด
พี่ทิ้งมา ไปอ่านนะ
หรือเราจะไม่เข้าร้านพวกนี้หน่อยเหรอวะ
เข้าเลยพี่แต่ว่าตอนนี้ยังเข้าไม่ได้มันไม่เปิดมาที มันไม่พังแล้วทีอ่ะพี่ผมรอนานมาก รีมูฟการ์ดรอแล้วกันนะ อุ้ยผีโคตรเยอะพี่เก่งตรงเนี้ย นี่ตีทะลุกำแพงนี่นะ ให้พี่เก่งปีนหน้าต่างขวาไปพี่ผมเอากระจกออกให้แล้ว พี่หน้าต่างขวามัน ผมเอาออกให้แล้ว
ไม่สนพี่จะทุบแบบให้มันโล่งมาเลยให้แม่งออกมาได้มั่ง
โอเค มีกุญแจด้วยว่ะเอามาก่อนแล้วกัน
ดูกูทุบกระจกให้เดินไปหาประตู
<laughs> ใช่ผมบอกแล้วมันโง่
เอ้าแล้วผลักกูล้มอีก
ผีร้านนี้มันเยอะจังวะ ไหนดูแมป
หึ เสียงอะไรอ๋อชั้นบนเหรอ
วิทยุชั้นบนพี่
อุ้ย
เฮ้ยพี่เก่งมาร้านข้างๆเหรอพี่
ทะลุได้เลยเหรอ
ใช่มีไมโครเวฟด้วยนะเราเราต้องเอาไมโครเวฟไปปะวะ
ไม่รู้
ต้องถามอาจารย์ต้องอาจารย์ต้องเขาเป็น
ที่บ้านมีป่ะไมโครเวฟอะ
เบอร์หนึ่ง
ไม่มี
ผมว่าข้างหลังนี่มีมีรถไว้พี่เพราะผมได้ปักไอ้ได้กุญแจมาอันหนึ่ง
หลังหลังประตูนี้เหรอ
ใช่ผมได้กุญแจมาอันหนึ่งผมมั่นใจแน่ๆมันต้องมีสักคันหนึ่งที่ผมขึ้นได้
เฮ้ย คันนี้เลย
ไอ้อะ
อ่า
อาจจะไม่ใช่คันนี้โอ้ย
อาจจะไม่ใช่คันนี้อาจจะเป็นได้
นี่อันคันนี้คันนี้คันคันสวยอูอูมาทางนี้ข้างหลังข้างหลัง
คันสวยไม่ไม่ลองคันนี้ก่อนเหรอ
ไหนไหนคันไหน
คันขาวฝั่งไหนพี่
เออเออเออ
อืม
ไม่เว้ย
ไม่ใช่
ถ้ามีกุญแจคือมันขึ้นรถได้เลยใช่ปะ
ใช่ เฮ้ยไม่ใช่สิ
ก็ผมมาสตาร์ทรถได้
ต้องคอยเปิดเหรอ
เออใช่วะ
อุ้ยคันนี้ขึ้นได้พี่
เฮ้ยคันนี้ขี่ได้
คันนี้มีกุญแจอยู่ในรถพี่มีกุญแจอยู่ในรถคันเนี้ย
เฮ้ยสวย
เดี๋ยวต้องเช็คสภาพเครื่องก่อนมันเช็คไงวะ ต้องออกไปนอกรถเหรอ
ต้องเปิดข้างหน้าใช่
พี่เช็คดูโอเคไหม
เอ่ออุ๊ยดีทุกอย่างอู
จริงปะ
รถพร้อมขับเลยน้ำมันสามสิบเปอร์เซ็นต์
โอเคพี่เดี๋ยวเราขับคันนั้นกลับ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีน้ำมันนี่หว่าแต่สภาพสามสิบเปอร์เซ็นต์
อ้าวเหรอ แล้วเราต้องหา
ถังน้ำมันอะ
รถคันนี้ล่ะ คันนี้มีบุหรี่ด้วยนะพี่เอาปะ
เอาดิเอาดิของดี
เดี๋ยวผมเก็บออกมาให้ ดูหน้ารถสิ เฮ้ยคันนี้ดีพี่ดีดีทุกอย่างเลยแล้วดูน้ำมันดูตรงไหนวะ
มันมันมันอยู่อยู่ใต้ถังน้ำมันอ่ะมันจะเขียนว่าสภาพกับไอ้ น้ำมันอ่ะ
เดี๋ยวไอ้หนึ่งมันจะแดกมาม่าหมดหม้อแล้ว
เฮ้ย อ๋อ นั่นนี่น้ำมันหมดวะพี่
พี่พี่ พี่เผลอกดปิดว่ะโทษที
ไม่เป็นไรพี่อุ้ยเหี้ยข้างหน้าผีเป็นล้านเลยพี่เก่ง
เออใช่ จริงเหรอเรากลับบ้านก่อนปะของพี่เต็มแล้วอ่ะ
ได้แล้วเราเรา mark ไว้ก่อนนะคันนี้คันแดงคันนี้แต่ว่าแค่หาน้ำมันมาใส่
ตัวหนักละ โอเค
ไอแผนที่อันเนี้ยมันมีมันมีบังเกอร์อยู่นะไอมันมีแบบพวก ทิศผู้รอดชีวิตอะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครเอาสมุดไปอ่านแล้วไม่ส่งคืนวะอย่าให้กูจับได้นะ
ไอหนึ่ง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 เลยพี่ ไอต้องกูเอาเครื่องครัวมาให้มึงอย่างหนึ่งแล้ว
อะไรวะ
มันคือเขียง
ไว้นี่ไว้ไว้ไว้ตัวนี้ไว้ตัวนี้
ตัวไหนวะ
ตู้ขวาสุดเนี่ยขี้เกียจเปิดเยอะ
ที่มันมีหม้ออยู่ใช่ไหม
เออใช่
ที่เหลือกูแช่ตู้เย็นนะมันเป็นอาหารสดอะ
ขอเคลียร์ของตู้เย็นมันมีเต็มปะ
โอเค มีมีมันจะมีมันจะมีทัชสแลนอยู่อะทุกช่องเลยเห็นปะว่าใส่ได้เท่าไหร่
มีนะ อูแป๊บนึงนะพี่จำได้ว่าพี่เห็นถังน้ำมันแต่
อ๋อ โอ้ยเฮียตู้เย็นใส่ได้สี่สิบ ที่ยัดไปกันเมื่อกี้แค่สี่จุดเจ็ด
พี่จำได้ว่ามันมันมีถังน้ำมันอยู่อะ
มีชีเนมอนโรลด้วยเอาช็อกโกแลตใส่เข้าไป
เผื่อหยิบไป ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวหาเอาดาบหน้า อืม
ไม่ก็ไปหาไปข้างบนเราเนี่ยไอ้บ้านข้างบนเราเนี่ยแล้วเราทุบตามพวก ไอ้ประตูอะประตูกาลาดอะน่าจะเจอนะ
เออว่ะ
ไปไหมไป
ไป
เนี่ยเนี่ยไอ้พวก
อะไรเนี่ย
กาลาดเนี่ย ที่ทุบเอ้ย
หนึ่งเอาของมาใส่
ใช่กูเอาไอ้นี่เอาไอ้นี่มา เจอเราเจอรถบ้างยัง
เจอแล้วเจอรถที่ใช้ได้แล้ว
แล้วได้ขับมายัง
ไม่มีน้ำมัน
เนี่ยเจอถังน้ำมันละ
อ่า
เยี่ยม พี่เก่งตีผีอยู่ข้างนอกเหรอ
ใช่
แล้วปั๊มน้ำมันอยู่ไหนวะพี่มีใครรู้ปะ
ต้องถามหนึ่งอันเนี้ย หนึ่งมันเซียนปั๊มอ่ะหนึ่งมันเด็กปั๊มเก่า
<laughs> ขนาดนั้นเลยบอก
เอาก็ครั้งก่อนเราไปเรายังเจอปั๊มกันเลยจริงไหมเนี่ย
โหเฮียกว่าจะเจอพี่เก่ง
กระเสือกกระสนกันหน่อยนิดนึง
จริงเหรอ
<laughs> มึงก็ไม่นิดอะ
เฮ้ยโอ้โหตกใจหมดพี่เก่งไอ้เหี้ย
เปิดประตูให้หน่อย
ได้ครับใครครับเนี่ย
เนื้อบดเนื้อบดกระป๋องนี่มันต้องแช่ตู้เย็นป่าวะพี่
พิซซ่ามาส่งครับ ไม่ต้อง
ไปเราไปหาปั๊มน้ำมันไหมพี่เก่งหรือให้ผมดูแมปใน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
YouTube ไอในในเว็บไหม
เฮ้ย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 
ว่าปั๊มน้ำมันอยู่ไหนอะ
โดนดูเด็ดไป
เราจะต้องเดินหาด้วยตัวเองใช่ไหม
พี่ว่าพี่รู้ว่ะ
นั่นนั่นเอาของไปเก็บก่อนได้ไหมของกินผมเต็มตัวเลย
เอาไปไปงั้นกลับก่อนไหนๆก็อยู่ใกล้ๆแล้ว
มีเป๊ปซี่ไหมพี่ ตอนนี้ผมใส่ชีสชีสก่อนเรียบร้อย
ฮัลโหลกลับมาถึงยัง
ถึงแล้วจนจะเดินออกไปใหม่แล้วตอนนี้
เราขอไปใหม่อีกรอบแล้วไอ้เหี้ย
ต้องไม่ไปเหรอ
กูต้องนั่งพัก กูต้องนั่งพักก่อน
ฮะ
ไม่ไปเหรอ
อ่ะไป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 ด้วย
ไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
เราไปหาปั๊มน้ำมันด้วยกันดีกว่า
อ้า
ทุกคนอยู่มารวมตัวหน้าบ้านนะเหล่าทหารหารทั้งหลาย
เอ้ยมีใครเตรียมเสบียงมาปะเนี่ย
ไม่มีหาเอาดาบได้
ไม่มี
เอาเอางั้นเลยเหรอ
ใช่ตอนนี้กูเหนื่อยมากแล้วด้วยตัวกูอะ
อืม
กูตึงอยู่แล้วปะเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยมีคนจะปล้นธนาคารไอ้ต้องจะปล้นธนาคาร
เหี้ย
ไม่ต้อง
แจ้งตำรวจเร็วเข้า
ไม่ต้องเข้าไปหรอกมั้งไม่น่ามีอะไรหรอก
มีเงินเนี่ยพี่ไม่ใช้เงินหนอโลกมันขับเคลื่อนด้วยเงินนะ
เอาว่ะ อ่ะ
เฮ้ยอันนั้นซูเปอร์มาร์เก็ตนี่หว่า
สี่แยกเนี่ย
หาของกินปะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
เออแวะก่อนแวะก่อนแวะก่อน
เฮ้ยเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า ผมจะหากระทะ
เฮ้ย ทำไมมันมีเสียงปืนด้วยวะ
ไม่เสียงหัวระเบิดดิ หัวผีระเบิดนะ
เหมือนปืนเลย
พังเข้าไปที่แบบปูดปี๊ดปูดปี๊ดแน่เลยวะมึงว่าไงเอาละ
ใช่ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ทำไม
เอา
อ่ะเงียบสนิท
ไม่เว้ย
มันไม่ใช่พวกธนาคารหรือเปล่า กดอะไรนะ
กด E ค้าง
พวกโจร
มีของกินเยอะมาก เฮ้ยพี่เก่งนี่ไงเจอไฟแช็กแล้วแล้วก็
ตุ๊กเกม
cigarette อีกร้อยอันพี่
โอ้โหเสร็จกูละทีเนี้ย
อีกแปดสิบอันด้วยตรงเนี้ยตรงเนี้ยร้อยแปดสิบอันพี่เก่งเอาเลย
ดูด
เหี้ยเอาไปดูดหรือเอาไปแดกวะเนี่ย
ดูดปอดให้เพื่อนดูตรงแล้ว
พี่เก่งกูบ้าดุแล้วทีเนี้ย
โอ้นิตยสาร เอาเข้าให้หมดนิตยสารอาหาร
โอเคล็อกประตูแล้ว เฮ้ยโอ้ผีเยอะมากเลยนี่
ผีมาผีมาผีมา
ที่ไหน
มีผีอยู่หน้ากูอีกตัวนึง
น้ำยาทำความสะอาดน้ำยาฟอกขาว
มันถึงเวลาที่กูจะต้องโกนหนวดตัวเอง
เนี่ยร้านนี้มืดหนึ่งเข้าไปเปิดไฟให้ดิ
แล้ว
กูเข้าไปเปิดไฟให้ดิ
บริการกฎหมายเหรอ โอ้ไอเฮียไม่เห็นเฮียอะไรเลยกูว่าร้านนี้เราค่อยมาตอนเช้าไหมเราออกไปเถอะ
เออ <chuckles>
อยู่ร้านเดิมอ่ะ
ออกมาต้องเขาอยู่ข้างนอกกันหมดแล้ว
ออกมาต้อง ไปอยู่ข้างนอก
โอเค
เฮ้ยอันนี้ร้านขายยา
ด้านหน้า เฮ้ย
คดีเก็บของกินมาเพียบเลย
เข้าเข้าเข้า
แอลกอฮอล์ล้างแผลหูเฮียยาโคตรเยอะเลยเฮียค่อยมาเก็บได้ไหม
เนี่ยเอ้ยเราค่อยวนมาอีกทีไหม
ไปแช็คด้วย
เอ้า
ที่นี้
เออ
ทำไมมันไม่ drop อ่ะ
เออดับละไปเช็คด้วย
อ่าอ่ะ หนึ่งเอาเดี๋ยวพี่หยิบเอาอันอันหนึ่ง
ไปเราไปหานี่ดีกว่า
จะเป็นหนึ่ง
อันนี้อะไรคันที่บุฟเฟ่ ร้านบุฟเฟ่เหรอ
แบบคันที่เหรอ
แล้วก็แฟชั่นร้านแฟชั่น
มีผี เยอะ
เอ่อ
ผีสี่ตัว
โอเคแฟชั่นนี้ก็เอาไว้ที่
เยอะอยู่นะเนี่ยข้างหลังอีกสองข้างหน้าอีกสาม
โหเยอะเหมือนกันเลยเนี่ย
อีทรี
เดี๋ยวกูไปช่วยฝั่งต้อง
ได้
ยังไงนะแบบให้แบบ
กดปิดอะไรหน้าด้านบนน่ะไอของอะไรที่มันชอบโชว์ด้านบน
อ๋อ
เมา
มาถึง
มันก็แค่
ซ้ายที่ว่าง
เออ
ต้องขับฝั่ง
ต้องเข้า
มึงก็เข้าไป
ไหนวะ
ต้องเข้าไปในรถ
ดูในรถ
ซ้ายขวากูต้องขับซ้ายเนาะ
กดตัว Z ดูอ่ะมันจะมีบอกอยู่
แซดู
ตัว C อ่ะ เฮ้ย
เข้าไม่ได้
อุ้ยโดนไปหนึ่งทีกูโดนกัดปะวะ
ทุบดิทุบทุบ
ต้องทุบเหรอ
ใช่ต้องทุบกระจกถ้าเข้าไม่ได้
โดนปะวะอุ้ยไม่โดนไม่โดน ตกใจหมด
ทุบยังไงวะ
ไม่มึงกด
คลิกขวา
มันมันมีอยู่ไม่ใช่
โอเคไอ้เหี้ยขึ้น E เลยสัตว์น้ำมันหมด
E นี่
คันนี้น้ำมันหมด
emergency ป่ะ
Emergency Emergency
Emergency Emergency
คันนี้เหรอ
โอ้โหนี่ก็หมดเหมือนกันไอ้เหี้ย หมดคู่อ่ะ
คิดว่าอยู่แถวนี้เหรอวะไอ้ปั๊มน้ำมันอะ
โอ้โหเอาสีอะไรดีอะ
เออพวกรถตู้อ่ะเปิดท้ายรถดูได้นะมันชอบมีของ
สีแดงก่อนแล้วกัน
เดี๋ยวกูเริ่มเริ่มจากขวาสุดนะ
ไหนเดี๋ยวกูเริ่มจากรถตู้คันดำ
ต้องเถอะพี่
กูได้แผนที่โรดวูดมันมันเปิดตำแหน่งตำแหน่งแผนที่เราหมดเลย
ไม่แต่รถตู้เต็มเลยว่ะพี่เจ
เฮ้ยเออ
อะไรวะเนี่ยอยากอ่านอ่ะ
งานไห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 น
เออเอามานี่มานี่มาอ่านพันกันนาน เนี่ยโรดวูด
ผัดกันดมผัดกันดมเร็ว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 
อ๋อ
ผมนี่ก็ไม่
โอเค
ไหนไหนดมบ้างพี่เก่งดมบ้างดมบ้าง
อ่าอ่าเดี๋ยว
แม่งเปิดทางเราหมดเลยอะ นี่ไงแล้วเราก็ดูว่าตรงไหน
อ่าใครยังไม่ดมไอ้ต้อไปดมมา
คาดว่าจะคือปั๊ม ตรงไหนมันคือปั๊มวะ
ไม่ใช่ไอ้ขวามือสีสีเขียวๆเราเหรอ
เออไม่แน่นะลองไปดูป่ะ
เขียวเขียวนี่เป็น hotel ไม่ใช่เหรอพี่
ด้านด้านด้านขวานะ
ขวาอีกเหรอ
ใช่เพราะว่าเราเราเช็คแต่ซ้ายใช่ไหมล่ะเราเดินเลียบซ้ายมาโดยตลอดเลย
ลองดูไหมพี่ไป
เช็ครถหมดยังอะ ตรงเนี้ย
อ้าวพวกมึงไปไหนกันแล้วเนี่ย
ลงมาข้างล่างมีหมอกว่ะ
เฮ้ยหมอกลงว่ะ
เอ้ยดูคันนี้ก่อนดูคันนี้ก่อนโอ้โหห้า
เออ
โอ้ตรงนี้คือที่ไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนะ
ตัวลงมา
ตรงนี้น่าจะเป็นห้างเหรอหรือที่ไหนเนี่ย
ตอน
เออซูเปอร์ปะเนี่ย
พี่เก่งผมอยาก ผมอยากได้รถคันนี้โอ้รถเต็มเลยว่ะแถวเนี้ย
น่าจะซูเปอร์ว่ะ
ไม่กูหลงทางกับทุกคน
เคลียร์ผีก่อนเคลียร์ผีก่อน
เดินลงมาข้างล่างไง
โอ้โหมันเยอะเกินว่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ลากขวาอีกห้าตัว ช่วยกันเคลียร์ก่อนแล้วกัน หนึ่ง
จริงไหมอ่ะมันยิงไหม
อย่าเยอะเกินว่ะ
เฮ้ยอาวุธกูพัง
เฮ้ย ของใครพังอ่ะ
ต้องหาอาวุธ
เออของกูก็พัง
ชิบหายละ อุ้ยของกูก็จะพังแล้วว่ะ
มันซ่อมได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ซ่อมได้เหรออุ้ยซ่อมไม่ได้เหรอ
ต้องน่าจะไปกลาง
เข้าเลยเดี๋ยวพี่จัดการผีฮะ
ให้เก็บไปไปไอ้นี่ที่บ้านแล้วกัน
เอ้ยอ้า
ไอ้เหี้ยต้องโดนกัดโอ้ยเสียงนักกรอบเลยเป็นแอปเปิลเลยเหี้ย
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยต้องต้อง
ต้องติดเชื้อไหมโดนกัดไหมดูดิ
แล้วก็ปวดมาก
พันแผล พันผ่าได้ปะพันแผลได้ปะ
หาหา
หาอย่า
มี มีพลาสติกอะดิเอ้ยมีมีพลาสเตอร์อะใช้ได้ปะ
หาขาว ต้องต้องต้องไม่
นี่นี่นี่กูมี
ไหนไหนต้องดูให้ดูให้แป๊บนึงกูดูให้
ไม่นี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 ่
ดู
เดี๋ยวกู
นี่นี่นี่อ่า
ยังไงอะ
เดี๋ยวกูดูดูอาการให้
ทุกคนลุม
โอ้โห
อยู่อยู่ที่พื้นนะ
ลุม
ปฐมพยาบาลกูกันใหญ่เลย
เอ้ยไอ้เหี้ย
เสียงผีมาว่ะ
แป๊บนึงนะเออเดี๋ยวกูแบนเดดให้ที่หัว
แล้วดูยังไงว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อวะ
โดนกัดไงแต่นี่ไม่โดนกัดโดนข่วนอย่างเดียว มีโอกาสติดเชื้อแต่ว่า
แม่งกูกำลังจะเปิดประตูแล้วก็อะไรก็ไม่รู้
หนึ่งพีอีกสองตัวหนึ่ง
ดุมดับมุมหนับใส่กูเต็มไปหมด
พี่เก่งขวานผมมันจะพังแล้วอะ
อยู่เฉยๆต้องอย่าเดินหนีดิ
โอ้เท้าขวาถูกขวดเลือดเลือดกำลังไหล
เออ เหี้ยกูโดนกัด กูโดนกัดกูโดนกัด
พี่ก็โดน
เอ้ยกัดแม่งกัดผมไม่เข้าอ่ะ
เป็นมัน
เอ้ย
โอ
ทุกคน้ต้องถอยแล้วปะ
โอเคเอา เรารีทีกลับบ้านกันไหมอาวุธพังอ่ะ
ดีจี
เออ
วิ่งกลับบ้านกันนะตามทางกลับบ้านเลยทุกคน
ไอ้นี่ต้องมีคนเสียสละ
ต้องไปเอาของมาไอ้นี่ว่ะ
เฮียเราไม่เห็นเฮียไม่เห็นจะมอง
wood glue wood glue คือเหี้ยวะเนี่ย duct tape glue
อ่า
ผีเยอะมาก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 
นู่นนี่ก็บ้านเรา หรืออะไร
โอ้โห
ผีเหรอ
ผีเราเดินขึ้นบนไหมเรียบขึ้นข้างบนแล้วเดิน
กลางถนนเหมือนเดิมไหม
เออ
ไม่ไม่มันเจอเราแล้ว รีบรีบหาตัวใครตัวมันเลย
นะกูจำเลยละกันไอ้ต้องมึงต้องคอยดูด้วยนะว่าแบบผ้าพันแผลมันมันมันอ่ามันสกปรกหรือยังถ้าสกปรกมึงก็เอาผ้าผ้าเฉยๆอะที่มันไม่ใช่แบนเดดอะมา
ดูยังไงวะ
ก็กดกดรูปหัวใจดูตลอดใช่
ตรงสุขภาพเหรอ ยังได้อยู่จ้ะ
อืมมันก็หาเปลี่ยนเอาใช้แบบเศษผ้าพันเนาะจะได้ไม่เปลืองภารกิจวันนี้เฟลว่ะของแม่งแตกก่อน
จริง แล้วอยู่ดีซอมบี้ก็โถมมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นหมื่นเป็นแสนเลย
ถ้าไม่เก่งออกก็คือเซิร์ฟปิด
ใช่
ใช่
เดี๋ยวกูจะไปนอนละ
งั้นพี่ออกบล็อกเลย <chuckles>
ไปละทุกคนเจอกันพรุ่งนี้อ๋อมันเล่นออนไลน์มันกดคลิกขวาเลสบนเตียงได้นี่หว่าแต่ว่าไม่ได้เป็นแอนิเมชันนอน